โดยสบายดีทุกท่านเนาะสบายดีทุกคนเด้อสบายดีทุกหม่องทุกบ่อนสบายดีพี่น้อง ตอนนี้ไก่ก็บ่มีคลิปลงพี่น้องเอ้ยไก่เสื้อผ้าไก่ก็สิบ่มีใส่ไก่ก็เลยซักผ้าว่าสิบ่ได้ซักหลายมื้อเลยพี่น้องเอ้ยเออมื้ออื่นก่อนมื้ออื่นไปเรื่อยมื้ออื่นไปเรื่อย <laughs> จนบ่ได้ซัก จนล้นตะกร้าจึงได้ซัก ปั่นแห้งนี่เรียบร้อยพี่น้องเอ้ยหลายโพดโพ ล้นตะกร้าเลยทีนี้อันนี้บ่แม่นเครื่องไก่เด้อพี่น้องบ่แม่นเสื้อผ้าไก่เครื่องตะกร้านะตะกร้าไก่เครื่องนี้ของน่ะของอีแม่ตากอยู่สวนไอ้ข้างสวนพี่น้องเอ้ยเพราะว่า ตอนแรกว่าสิตากอยู่ทุ่งนาพู้นแหละที่นี่มันอันนี้เขาเจ้าอั่นถมที่เนาะมันขี้ฝุ่นมันขี้ฝุ่นมันลงโอ้ยพื้นที่ก็จะไม่ <laughs> เป็นยาก ขอบบุญขอบคุณหลายๆเด้อสุหม่องสุบ่อนที่ให้กำลังใจไก่มาตลอด ไก่ก็บ่ฮู้สิเว้าหยังเนาะพี่น้องมื้อนี้ไก่ก็บ่มีคลิปลงผักเอผักในสวนก็เริ่มออกได้พี่น้องเอ้ยก็สิได้กินแล้วเด้อพี่น้องบ่เกินเดือนหนึ่งนี่คือเขียวงามเลยแหละผู้ใดอยากก็มากินเด้อพี่น้องขอบคุณที่คนที่คนที่ซื้อเครื่องซักผ้าให้ด้วยครับบ่ได้อันที่บ่ได้ซักมือแล้ว ที่บ่ได้ที่ผ่านมาซักมือตอนนี้ก็สบายบ่ได้ซักบ่ได้ซักมือ สบายขึ้นกว่าเก่าพี่น้อง <laughs> เมื่อกี้ซักมือจนกล้ามขึ้นแต่ละมือแต่ละเทื่อเอ้ยเอื้องพอก่อนแล้วแล้วพี่น้องตากแล้วเรียบร้อย ใช้สุดละมือพี่น้อง อันนี้ก็ประมาณอาทิตย์หนึ่งหน่อยก็ประมาณนี้แหละไก่ใส่บ่รู้มันหล่นมาใส่มีสิบบาทพี่น้องแม่เอาบ่เงินนี่สิบบาท
โอ้ยจะเอาแล้วเนาะเงินสิบบาท มีขาดสตางค์
เริ่มใหญ่แล้วพี่น้องนะเริ่มขึ้นแล้วอันนี้สิเป็นผักไอ้หอมเปาะพี่น้องแถวนี้แต่ยังบ่ขึ้นผักชีไทยผักชีลาวพี่น้อง
ฮะแตกอันนี้นะนิดเดียวหนึ่ง
อืม
งามหาด้วยผักชีกับผักหอมป่อมอันนี้นั่นเต้เศร้าหุ่นเขาสวนนี่เล็กจ้าเสือเลย
อันนี้แจ้มใส่ฝุ่นพี่น้องจิ้มจิ้มแล้วก็ใส่ไอ้ขี้ดินขี้แกบที่เผาขี้งัวได้หากระแตกพี่น้องผักยังอันนี้
ผักกาด
อันนี้ผักกาดพี่น้อง
ตัวนี้นะครับ
ทางนี้ก็สิเป็นไอ้หลุมหมักถั่วหมักแตงนะพี่น้องหมักข้าวโพดปลูก <laughs> ปลูกเกือบทุกอย่างเลยในไหหน้าไหเดียวนี่อย่างละหน่อยพี่น้องบ่ได้หลายดอกพอได้กินเนาะพอบ่ได้ซื้อเพิ่นมื้อนี้แดดออกพี่น้องแต่ก็ยังร่มอยู่แต่บ่หนาวปานใดมื้อนี้ไกลว่าคือสีนี่อยู่คือสิบ่หนาวเท่าเมื่อวานนี้อยู่พี่น้องก็ลมก็ลมอยู่เด้อพี่น้องลมแห้งเติบอยู่เด้กินข้าวเด้อพี่น้องกินข้าวสามคนทีนี้
สบายดี
สบายดีพี่น้อง
กินข้าวกับไส้ย่างพี่น้องไส้ย่างหมูตำบักถั่วป่นกบ ที่เหลือไปไสบ่พี่น้อง ที่เหลือไป เฮ็ดเวียกเอาอีพ่อลงไปเฮ็ดเวียกร่วม บ่าวแม็กไปโรงเรียน แม่อยู่สวน บ่าวสิง
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง อืม
เรากินข้าวแล้วนี่เขาก็มีเวียกพี่น้อง มีเวียกสิไป เขาในเมืองพู้นแหละ ไปอัน สี่คนพี่น้อง ถามติดตามเนาะว่าที่ไผแหน่ ไปทำธุระให้อ้ายเนาะ
แม่แม่
อ้ายทางอเมริกาพู้นแหละพี่น้อง
อืมขอแม่มา
มื้อนี้เราไปทำธุระ แล้วก็มื้ออื่นนี่ทางบ้านเรามีงาน จะงานหยังกันพี่น้องเนาะ มีแต่งานจ้ะ ถ้าติดตามเนาะพี่น้อง ปิ้งใส่ตันพี่น้องเอ้ย ย่างใส่ตัน แต่ละมื้อแต่ละวันพี่น้องเอ้ยไก่ก็ บ่รู้สิ หาคลิปหยังมาให้เนาะ ก็มีแต่ เฮ็ดเวียกก๊อกๆแก๊กๆก็บ่ได้แบบ สิหยังมากมายเนาะก็ ชีวิตประจำวันเนาะมันอยู่บ้านมันบ่มีหยังเฮ็ดมากมายพี่น้อง ก็มีแต่ปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็ปลูกสวนเข้าสวนเท่านั้นแหละ มีเวียกรวมก็เฮ็ดเวียกรวม อยู่บ้านเนาะอยู่บ้านนอก บ่มีธุรกิจหยังบ่มีงานบ่มีเฮ็ดหยัง บางมื้อบางเทื่อก็ บางเทื่อก็ท้อพี่น้องเอ้ย บางเทื่อก็ท้ออยู่ได้ไกลนะ สิหาหยังมาเฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งน้อมื้ออื่นคิดไว้อยู่เด้อ แต่ละมื้อแต่ละวัน แต่ก็ พอปานนั้นก็ มันก็บ่ได้มีหยังสิเฮ็ดเนาะพี่น้อง ถ้าพี่ใดอยากให้ไก่เฮ็ดหยังก็บอกไก่มาเด้อพี่น้อง เดี๋ยวไก่สิเฮ็ดลองเบิ่ง ถ้าผู้ใดอยากให้ไก่เฮ็ดหยัง เฮ็ดหยังก็ได้เนาะที่ไก่เฮ็ดได้ที่ว่าสิ่งแวดล้อมอ้อมข้างไก่เนาะที่ว่าไก่ที่ควรเฮ็ดได้ก็บอกมาเม้นมาพี่น้อง ไก่สิลองเฮ็ดเบิ่ง ถ้าถูกใจอันไหนเนาะไก่ก็สิเฮ็ดอันนั้น ลองเม้นมาเด้อพี่น้อง